ปลาหมึกสดๆที่ญี่ปุ่น สองหมื่นห้าพัน บาท รสชาติเป็นยังไงหวานมากไหมมาดูกันเลยค่ะทุกคนน้องยังว่ายน้ำอยู่เลย อันนี้คือเขากำลังลอกหนังนะคะ อันนี้คือน้องปลาค่ะทุกคนเขาจะเอามาโชว์แบบนี้เลยนะคะ เพราะเราจะกินตับของเขากันค่ะ ตอนนี้นะคะชิคอยู่ที่ร้าน shunji นะคะ มารอบที่ ห้า แล้วค่ะทุกคนเปิดด้วยแชมเปญคือแบบอร่อยฟินมากเลยนะคะ มาด้วยโฮทารุอิกะก่อนนะคะ แล้วข้างๆเป็นเหมือนแบบเสิร์ฟมาเป็นแบบโอเด้งกับมัสตาร์ดนะคะอยากจะบอกว่ามันดีมากอะที่นี่คือทำรสชาติได้แบบมันว้าวทุกอันเลยค่ะทุกคนเนี่ยเห็นไหมเขาเอาวัตถุดิบมาโชว์นะคะ คือหอยแครงใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วเขามาทำเป็น roll ให้เรากินนะคะ คือทุกอย่างจะทำต่อหน้าชิคเลยชิคก็ได้นั่งหน้าเชฟเลยนะคะ คือแบบทุกคนดูสิหอยเขาแบบสดสะอาด รสชาติมันเด้งกรอบมากๆเลยนะคะ เป็นหอยแครงที่ดีเลยค่ะ ส่วนนี้นะคะ เป็นตับปลาค่ะทุกคน คือเขาเสิร์ฟมากับซอสแบบเปรี้ยวๆนะคะอันเนี้ย แล้วมันก็เข้ากันด้วยนะ คือตับปลาละมุนแล้วก็แบบนุ่มแล้วให้มาชิ้นใหญ่มากๆเลยค่ะ มาอีกแล้วค่ะ หอยอีกแบบหนึ่งนะคะ ใหญ่มากๆเลยหอยนี้คือทุกคนดูสิเวลามันไป touch เขานะเขาจะแบบเหมือนมีชีวิตเด้งขึ้นมานิดนึงด้วยค่ะอันเนี้ยเชฟจะเสิร์ฟมาเป็นเหมือนคล้ายๆกับชาบูชาบูค่ะทุกคนและนี่ก็จะเป็นข้าวพองกรอบอยู่ข้างบนด้วยนะคะหอยคืออยากจะบอกว่ามันนุ่มหวานแล้วก็หนึบมากๆเลยค่ะ เนี่ยดูสิคือมันแบบสดสุดๆเลยนะคะ คือมันหวานทั้งน้ำซุปเลยค่ะ แล้วหอยนะคะยังจะเสิร์ฟมาเป็นแบบซูชิด้วยค่ะ เพราะตอนนี้คือเป็นหน้าของหอยจะอร่อยที่สุดเลยนะคะอยากจะบอกหอยอันนี้มันนุ่มแล้วก็นิ่มแล้วก็หวานมากๆเลย มาถึงซาบะ roll เขาจะเสิร์ฟมาเป็นแบบลักษณะ hand roll แบบนี้เลยนะคะ จะมีซาบะให้เยอะมากเลยแล้วก็ห่อด้วยสาหร่ายที่กรอบๆเลยค่ะ มาแล้วทูน่าของเราซูชิคำแรกค่ะทุกคนดูสิความสวยของเนื้อเนียนนะคะ สีทุกอย่างมันฟินอร่อยมากๆเลยค่ะโฮฮาดะคำนี้นะคะ คือเขาดองมาอย่างดีรสชาติละมุนมากเลยเห็นไหมชิก็ยังทานแบบเดิมนะคะ เวลาทุกคนทานอย่าลืมเอาปลาลงเข้าไปในลิ้นก่อนนะคะแล้วค่อยเคี้ยวอยากจะบอกว่ามันจะฟินแล้วก็อร่อยมากๆจริง ๆ ค่ะ มาถึงน้องปลาคนนี้แล้วเขาคือคาวาฮังิหรือว่าปลาหน้าวัวนะคะคือเราจะมาทานตับเขาทุกคนอยากจะบอกว่าคำนี้คือแบบฟินตายไปเลยมันมีตับของเขาแล้วก็มีเนื้อปลานะคะ คือมันอร่อยละมุนนิ่มแบบโอ้โหหวานแบบชิคชอบมากๆเลยเนื้อปลานี่ก็ดีที่นี่คือเสิร์ฟปลาทุกอันแบบเรียกว่ายังไงอ่ะมัน fine มากๆอ่ะทุกคนคือเนื้อปลาสวยนะคะ ชิ้นใหญ่รสชาติเข้มข้นแล้วก็แน่นนะคะ แต่ละคำคือกินไปแล้วเหมือนโดนแบบ attack ไปอ่ะทุกคนคือยิ่งกินยิ่งฟินนะคะ เราจะเรียกน้องคนนี้ว่าซูมิจังนะคะ น้องเขาคือปลาหมึกสดๆค่ะเชฟเอามาถลกหนังให้เราดูแบบต่อหน้าแล้วก็เสิร์ฟคำนี้ให้เราเลยค่ะทุกคนอยากจะบอกมันอร่อยมากรสชาติแบบกรอบกรุบหวานมากเลยกุ้งของที่นี่ก็เอามาให้ดูอีกแล้วค่ะทุกคนกุ้งของที่นี่มันดีมากเลยนะ เพราะว่าเขาจะแบบสุกกำลังดีอะทุกคนมันไม่ได้เนื้อแข็งไปเลยนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นปลาไหลที่เสิร์ฟแบบซอสหวานแบบอุ่นๆร้อนๆกำลังดีเลยค่ะทุกคนมาถึง roll แล้วนะคะ อันนี้เขาก็จะเสิร์ฟมากับมือแบบนี้เลยค่ะ ข้างในเป็นทูน่าสับให้มาแบบเต็มๆเลยนะคะ ค่อยๆกัดไปทีละคำคือฟินมากแล้วร้านนี้ชิคชอบเพราะเขามีขนมให้ด้วยเป็นสตรอเบอรี่แล้วก็ไอศกรีมค่ะ จบมื้อนี้นะคะ ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ฟินสุดๆเลยนะ